คือกรรมเป็นของของตนกรรมเป็นผู้ให้ผลคนที่มีความสุขความสบายมีหน้าตาสวยสดงดงามก็เพราะกรรมดีที่เขาสร้างเอาไว้มีหน้าตาเป็นยักษ์เป็นมารไม่สวยสดงดงามอะไรใครเห็นก็ไม่ปรารถนาก็เพราะเขาสร้างกรรมชั่วเอาไว้อดอยากยากจนก็เพราะเขาสร้างกรรมชั่วเอาไว้เขาร่ำรวยก็เพราะเขาสร้างกรรมดีเอาไว้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วกรรมดีของเขาก็ส่งผลให้คือด้านกายของเขาก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนด้านใจของเขาก็มีสติมีปัญญาที่จะทำการงานแสวงหาเข้าของเงินทองได้ง่ายได้สะดวกสบายคนที่กรรมชั่วให้ผลเกิดมาไร้ทรัพย์อับปัญญาทรัพย์ก็ไม่มีปัญญาที่จะคิดจะอ่านก็ไม่มีเกียจคร้านจะทำอะไรก็ทำไม่เป็นทั้งนั้นก็อดอยากยากจนจนกระทั่งวันตายนี่คือกรรมชั่วตามให้ผลแก่ตัวเขาเราจึงควรเว้นกรรมชั่วให้ห่างไกลอย่าไปคิดไปทำไปพูดในทางชั่วทางเสียถ้าเรารักษาตัวของเราได้อย่างนั้นเราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไปเกิดสถานที่ใดก็มีความสุขในภพในชาตินั้นตามสมควรที่กรรมจะให้ผลเรามีกรรมเป็นแดนเกิดไม่ใช่ว่าเราอยากจะเกิดที่ไหนไปเกิดได้เกิดในสถานที่ดีสติที่ชอบก็เพราะกรรมดีของเขาไปเกิดในที่ชั่วที่ไม่สะดวกสบายก็ทำนองเดียวกันฉะนั้นกรรมจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะนำมาพินิจพิจารณาแนะสอนใจของเรา